รอ้อยครับรอ้อยครับพี่รอยครับรอยขอบคุณมากครับพี่ครับรอดอยแค่ต่อด้ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <c oughs> เรียบร้อยครับนายเป็นไปตามแผนครับได้ครับนายครับกลับไปหมดแล้วใช่แล้วครับเขากลับไปหมดแล้วเขาบอกว่าค้นคุณเนี่ยไม่มีอนาคตก็กลับหมดเลยเฮ้ยยังไม่ได้ลองทำงานเลยแล้วจะรู้ได้ไงวะไหนๆก็ไหนๆละ ยังไงตอนนี้ก็ไม่มีใครช่วยเราทำ้วนี่ผมว่างั้นเรารับพี่แจ๊คเข้าทํางานเลยนะครับโอ้ยคุณไม่ได้หรอกครับได้งานนี้มาอย่างนี้นะมันมีความยุติธ,ธรรมคุณนะถ้าผมจะได้งานชิ้นนี้เนี่ยขอให้พวกคุณเนี่ยเปิดรับสมัครใหม่ร้อยคนเยอะๆก่อนผมถึงจะมาใหม่โอเคไหมแต่วันนี้ลาทีนีพี่พี่เ็นครับอย่าเพิ่งไปดิงานมันจะเริ่มแล้วพี่ทิตยผมไม่ได้ไง ปล่อยผมไปเลยครับผมไม่ไหวจริงๆอะถึงจะมีเงินเดือนให้ผมสองหมื่นผมก็ไม่ไหวอะกลับไดีกว่าสองหมื่นเลยเหรอสมองทุกขดของผมมันต้องใช้คิดงานนะครับสองหมื่นห้าผมก็ไม่สู้ไปดีกว่าไม่มงอกงเร็วอย่างนี้วะบ้านผมเป็นไกลทุกคนนู่นหลังสศครับขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มาอีกลงเรืออีกอาหารมาอาหารนกเขาอีกสามหมื่นผมก็ไม่สู้ลองไปดีกว่า มาวินสามหมื 30, ่นนะนะว้ยรียบๆตัดสินใจดิวะเดี๋ยวขึ้นไปถึงสามแสนเลยคิดนานไปดีกว่าโอเคโอเคโอเค, 30, 30, อเคสามหมื่นก็สามหมื่นโอ้ยสามหมื่นเนี่ยผมก็อยากได้หรอกครับผมขอขึ้นอีกสักสามหมื่นโอเคตกลงพี่รับเป็น G ีเอทีบริษัทผมแล้วใช่ไหมใช่ใจยอง ถ้าผมฟังเับถ้าถึงคาตายของจอห์นและนอนรมันเศร้าร้อ,อ,องไห้อีกแล้ว<ม>พี่แกเป็นอะไรมากเพเปะวะมันคงแบบเป็นฟิลของพวกแฟนเพลงยุคสิคตี้เวตีอ่ะแกก็อาอยุปูนี่แล้วปล่อยแกไปเถอะแกจัดอีกไม่นานหรอกแต่แกก็ไปแล้วไม่ได้ผมทนไม่ได้แล้วจะต้องจัดให้สักหนึ่งดอกอะ Imagine there's no heaven. It is easy if you try well. Let me die. Oh sad, John, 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 let เนี่ยเราจัดรายการมาสองอาทีแล้วเนี่ยโฆษณาไม่เข้าเลยอ่ะผมว่าผมรู้นะครับว่าทำไมมันมีแต่ผู้ชายมันขาดผู้หญิง